สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบนวัตกร ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะชวนกันสำรวจวิธีคิดของคนดัง นักสร้างสรรค์ และนวัตกร เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตัวเองได้อย่างไร เคยสงสัยไหมคะ ว่าอะไรที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่ง กล้าที่จะฉีกกรอบเดิมๆ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่คนทั้งโลกไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีคิดของปิกัสโซ นวัตกรแห่งวงการศิลปะที่เปลี่ยนโลกทัศน์ของเราไปตลอดกาล ปิกัสโซไม่ได้เป็นแค่จิตรกรนะคะ แต่เขาคือผู้ที่ปฏิวัติวงการศิลปะด้วยการสร้างสรรค์คิวบิซึมและผลงานอื่นๆ อีกมากมาย ที่ท้าทายขนบเดิมๆ ของศิลปะอย่างสิ้นเชิง แกนหลักที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์วิธีคิดของปิกัสโซในวันนี้มี สี่ เรื่องค่ะ หนึ่ง. การกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่มีอยู่เดิม สอง. การทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด สาม. การผสมผสานแนวคิดที่แตกต่าง และ สี่. การสร้างภาษาใหม่ของตัวเองในการสื่อสาร เรื่องแรก Innovation Mindset ที่เราจะมาตีความกันคือ ปิกัสโซกล้าที่จะตั้งคำถามกับ Perspective แบบเดิมๆ ในการวาดภาพค่ะ ในยุคก่อนหน้านั้น ศิลปะส่วนใหญ่เน้นการเลียนแบบความเป็นจริงให้เหมือนที่สุด แต่ปิกัสโซกลับมองว่ามันไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ แต่คือการตีความและนำเสนอความเป็นจริงในมุมมองที่แตกต่างออกไป เขาสังเกตว่าวัตถุต่างๆ สามารถมองเห็นได้จากหลายมุมพร้อมๆกัน และเขาต้องการที่จะถ่ายทอดมุมมองนี้ลงบนผืนผ้าใบ วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ปิกัสโซใช้ในเรื่องนี้ คือการ deconstruction ค่ะ คือการรื้อโครงสร้างเดิมของสิ่งที่เราคุ้นเคย แล้วนำมันมาประกอบใหม่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เขาแยกวัตถุออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ แล้วนำมาจัดเรียงใหม่ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความเป็นจริง เรื่องที่สอง คือการทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด ปิกัสโซไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกนะคะ กว่าที่เขาจะพัฒนาคิวบิซึมจนเป็นที่ยอมรับ เขาได้ทดลองเทคนิคและสไตล์ที่หลากหลายมากมาย บางครั้งก็ล้มเหลว แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด และนำมาปรับปรุงพัฒนาผลงานของตัวเองอยู่เสมอ วิธีการหรือกลยุทธ์ที่เขาใช้คือการ iterate ค่ะ การทำซ้ำๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เรียนรู้จาก feedback และไม่กลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เรื่องที่ สาม ปิกัสโซเป็นคนที่เปิดรับแนวคิดที่หลากหลาย เขาไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในวงการศิลปะ แต่เขาสนใจในปรัชญา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เขาผสมประสานแนวคิดเหล่านี้เข้ากับงานศิลปะของเขา จนเกิดเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กลยุทธ์ที่เขาใช้คือ cross pollination ค่ะ คือการผสมประสานแนวคิดจากศาสตร์ต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เรื่องสุดท้ายคือการสร้างภาษาใหม่ของตัวเองในการสื่อสาร ปิกัสโซไม่ได้วาดภาพเหมือนจริง แต่เขาสร้างสัญลักษณ์และภาษาภาพของตัวเอง เพื่อสื่อสารอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดของเขา กลยุทธ์ที่เขาใช้คือ abstraction ค่ะ คือการลดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วเน้นไปที่แก่นแท้ของสิ่งที่ต้องการสื่อสาร สรุปบทเรียนที่เราได้จากปิกัสโซในวันนี้มี สาม อย่างค่ะ หนึ่ง กล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคุ้นเคย สอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด และ สาม เปิดใจรับแนวคิดที่หลากหลาย แล้วนำมันมาผสมผสานกัน ผู้ฟังสามารถนำวิธีคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน นักธุรกิจ หรือนักเรียน สิ่งสำคัญคือการกล้าที่จะคิดนอกกรอบ ทดลองสิ่งใหม่ๆ และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ Innovation ไม่ได้หมายถึงการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเสมอไปนะคะ แต่มันคือการมองสิ่งเดิมๆ ในมุมมองใหม่ แล้วสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และนี่คือ คิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณถอดรหัสกลไกความคิดของคนดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และไอเดียใหม่ ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต